ก็สวัสดีกับคลิปใหม่ๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ เข้าป่าไปหาเห็ดแล้วก็ เผื่อเจอสมุนไพรด้วยนะคะ ตามไปด้วยกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ บรรยากาศครับ ป่าชุมชนนะจ๊ะ
วันนี้เจอเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนแดงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะจิ้ม ให้เพื่อนๆดูนะคะ
ไม่ได้ฟัง
อันนี้เป็นป่าธรรมชาติ เห็ดที่ออกในป่าจริงๆนะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยเพื่อนๆนะเห็ดปวกหรือเห็ดโคนแดงนะ มันจะออกกันเป็นหมู่ๆนะเพื่อนๆนี่ นี่ก็ได้หลายอันเหมือนกัน กำลังโผล่ มันกำลังโผล่นะเพื่อนๆ เดี๋ยว ต้องขุดลึกหน่อยเพราะว่า เห็ดตัวนี้รากมันจะอยู่ลึก อืม อ่ะ ได้โอ้ นี่เพื่อนๆ สวยมากเลย อืม อืมอืม ของจริงนะเพื่อนๆ นี่ในป่าธรรมชาติ ใกล้บ้าน เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะเพื่อนๆ
มีแล้วครับ
นี่ละ โอ้ จับไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นเข้าป่าวันนี้ก็เจอสมุนไพรอีก อีกชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ ตัวนี้กินได้นะเพื่อนๆ ออกเอ่อกินกับ น้ำพริกปลา มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง กินได้นะคะนี่ วันนี้เข้าป่าเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆเจอสมุนไพรหลายอย่าง เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่เป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก ป่าอับชื้นป่าดงดิบ นั่นสัตว์เสือ นี่เจอขิงแมงดาเลยนี่กับแม่เนี่ยเด็กป่าเลย ใช่แล้วก็อันนี้ที่นี่อันเนี้ยใช่ละ ใช่ที่งามๆนั่นจ้ะ ว่ามันเป็นป่าเลย
นี่ครับ หญ้ารีแพรแบบธรรมชาติสดๆในป่านะจ๊ะ ดูธรรมชาติกันนะครับ เป็นสภาพป่าป่าชุมชนนะครับ ที่ สามารถเข้ามาหา เก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ป่าชุมชนนั่นเองนะครับ ก็เฉพาะ สมาชิกในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะ ดูบรรยากาศกันครับ ปักหนึ่ง นะครับยายกิมอ๋อย ครับผมว่ามันสวยดีเลยเก็บ ภาพมาฝากเพื่อนๆนะ สวยไหมครับเพื่อนๆ ธรรมชาติรังสรรค์นะ ไปเราไปเก็บเห็ดกันต่อจ้ะ
นี่เจอเห็ดโคน เขาเรียกทางเหนือเขาเรียกเห็ดโคนโตนหรือเห็ดโคนหม่นนะเพื่อนๆ เจอแล้วเพื่อนๆ อันนี้ออกธรรมชาติจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ย กำลังทำการขุด นี่เพื่อนๆเห็นไหม อ่า สวยงามมากเลยเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวเราจะหาต่อไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดดินเห็ดแดงเพื่อนๆ เจออีกแล้วเพื่อนๆเห็ดแดง ออกธรรมชาติจริงๆนะเพื่อนๆนี่ วันนี้ก็ได้เยอะ เยอะพอสมควรเห็ด เก็บไปเต็มตะกร้าละเพื่อนๆ นี่เพื่อน
เรามาเก็บแล้วครับ กลมกี้มัน นั่นไง
อ๋อเพื่อนๆวันนี้เข้าป่ามาหาสมุนไพรก็บังเอิญมาเจอ อ่าว่านจักจั่นนะเพื่อนๆ
มาดูกันครับ
แต่ไม่ได้นำอุปกรณ์สำหรับขุดมานะเพื่อนๆนี่ โอ้สวยงามมากเลย เจอโดยบังเอิญนะเพื่อนๆ โอเคค่ะ
แสดงว่ามันยังพอหลงเหลืออยู่นะครับ
อืม เจอโดยบังเอิญนะเพื่อนๆ
เดี๋ยวค่อยเอา ถ้ามันยังไม่ยุบหรือตายไปเสียก่อนนะครับ จะขึ้นมา ทำการขุดโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่า หัวเจ้าว่านจักจั่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็ตามชื่อเลยนะครับ
เขียวสวยงามมากเลยหนูหน่อยก็แค่สมมติมา จ้ะมันก็ลามมาถึงเพลงก็แล้วแหละ
พาหมามาหาเห็ด
เอาอย่างก็ หาตั้งแต่เช้าเลยไม่เจอ เหนื่อยมากท่านผู้ชม หาสมุนไพรตั้งแต่เช้าตื่นแต่เช้ามาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆนี้เราขึ้นป่าเรามา
ไป หากันต่อ เพื่อนๆวันนี้เรามาใหม่นะครับมาเจอกันอีกแล้วกับ ว่านตัวใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
ขิงแมงดา อันนี้ก็สรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ฝนก็ตกนะครับ
ดอกใบกินได้หมดนะเพื่อนๆเพราะว่ากินกับแกงหน่อไม้อร่อยมากเลยหรือว่าเอาไปใส่ยำหน่อไม้ก็อร่อยนะคะนี่แก้ท้องอืดท้องเฟ้ออันนี้ก็ อยู่ในป่านะคะอยู่ในป่าดิบชื้นค่ะ ขิงแมงดา
เอาละครับฝนตกครับผม
ฝนตกแล้ว <laughs> อ่า
เอาให้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เห็ดที่เราไปหาได้มาวันนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยว เราก็จะทำการเอาไปล้างนะเพื่อนๆก็ได้เยอะพอสมควร ล้างเห็ดแล้วถ้าไม่ ขายก็น่าจะแกงนะเพื่อนๆ แกงเห็ดกินเช้านี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอกันคลิปต่อไป วันใหม่นะคะเพื่อนๆ
ฝากกด like กด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย